สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ผมนำทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ โดยเฉพาะ วิธีการฝึกใจ การนำใจให้เข้าถึงในข้อธรรมะปฏิบัติแบบง่ายๆแบบที่ชาวบ้านมาฟังก็สามารถเข้าใจ ระดับชั้นใดๆมาฟังก็สามารถเข้าใจ ถ้ามีจริตที่ตรงกันต้องกันเขาดูกันที่ผลของอารมณ์ใจที่เข้าถึงหรือไม่ ครับในเรื่องของหลักวิชาการที่เอามา พูดให้สับสนวุ่นวายให้งง ผมจะไม่นำมาโดยเด็ดขาดแต่บางอย่างอาจจะต้องมีคำบาลีบ้างเพราะว่าเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ผมนำมาพูดนั้นเป็นคำสอนที่คุณครูบาอาจารย์ท่านขยายความมาให้เห็นแล้วชัดเจน ผมก็นำมาขยายความอีกทีหนึ่งมาอธิบายให้กระชับชัดเจนขึ้นอีกทีหนึ่งเพราะว่า เราอาจจะ ไปฟังมาแล้วไปอ่านมาแล้วอาจจะเข้าใจไปอีกทางหนึ่งครับผมก็เลยนำมาในบางส่วน ถ้าหากท่านมาพบในแต่ละคลิปที่ผมพูดบังเอิญมันอาจจะไปตรงกับสิ่งที่ท่านอยากรู้ หรือมีข้อสงสัยอยู่พอดีผมเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับคือ การถูกจัดสรรมาโดยสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามถ้าหากท่านที่เพิ่งเข้ามาพบ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ครับเผื่อจะมีเรื่องราวอะไรที่ดีๆมีประโยชน์สาระต่อสภาวะจิตของท่าน วันนี้ผมมีความตั้งใจจะนำประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์การรอดตายแต่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับการฝึกจิตใจในการปฏิบัติธรรมด้วย โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่จำความได้ เริ่มแรกในชีวิตผมพ่อแม่ก็สอนให้ผมเนี่ย จับลมหายใจด้วยการภาวนาพุทโธหลังจากนั้นมาก็มีการพัฒนาการของสภาวะจิตขึ้นมาเรื่อยๆผมเริ่มเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ของผมเลยแล้วกันครับคือในช่วงปีประมาณ สามกว่าสี่กว่าตอนนั้นผม ทำอาชีพ รถทัวร์รถตู้วิ่งทัวร์ทั่วประเทศในครั้งนั้นผมก็ มีงานอยู่งานหนึ่งที่ผมต้องนำคุณลูกค้าเนี่ยไปดัมทางภาคเหนือ จำไม่ได้ว่าทางเชียงรายหรือพะเยาเช้าไปถึงนู่น ก็ไม่ได้นอนครับล้างหน้าล้างตาแล้วก็ตีรถกลับปรากฏว่ามันก็มามืด นะฮะผมขับเรื่อยๆครับก็ขับไม่เร็ว ขับเรื่อยๆขับอยู่คนเดียว ก็มาถึงช่วงอยุธยาประมาณสามหรือสี่ทุ่มผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ดึกแล้วล่ะผมจำได้ว่าดึกช่วงนั้น ทางสายเอเชียเนี่ยมันมีการก่อสร้างทางเป็นระยะ ก่อสร้างทางเป็นระยะก็จะมีทางเบี่ยงตลอดนะฮะจนถึงรังสิตเลยจะมีทางเบี่ยงตลอดช่วงจากอยุธยาถึงรังสิตตอนนั้นมัน ระยะทางกี่กิโลผมก็จำไม่ได้แล้วจำได้ว่าอีกไกลทางเบี่ยงก็มีอยู่มากมายเดี๋ยวเบี่ยงซ้ายบ้างเบี่ยงขวาบ้างทางสะพานบ้างทีนี้ผมขับมาด้วยความเหนื่อยล้า ผมจำได้ว่าผมรู้สึกง่วงนอน พอมาถึงช่วงจังหวัดอยุธยาเนี่ยผมจำได้แน่นอนชัดเจนเลยว่าผมรู้สึกง่วงนอนมากแล้วผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเข้าปั๊มน้ำมันและให้พ้นการก่อสร้างตรงนี้ไปก่อน จะเข้าปั๊มน้ำมันมันมืดมากครับสองข้างทางจะมีไฟสลัวบ้างเล็กน้อย ในขณะที่ผมคิดยังไม่ทันสิ้นคำว่าจะเข้าปั๊ม ผมเหลือบตาไปเห็น นะฮะเห็นภาพเสด็จพ่อปิยมหาราช ท่านนั่งหน้าขึมอยู่ด้านหลังผม ด้านหลังเบาะหลังคอนโซลผมจำหน้าท่านได้ชัดเจนแม่นมากซึ่งในรถนั้นผมก็ปิดม่านทั้งหมดซึ่งแสงอะไรก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่า ผมเห็นใบหน้าท่านชัดเจนเป็นแสงสว่างและมีหนวด หน้าท่านขรึมมากเคร่งขรึม แล้วผมก็วูบ หลับไปเลย ผมไม่รู้สึกตัว พอมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ผมเห็นทางตรงนั้นมันเป็นทางดีมาก สามสี่เลนผมจำได้ว่าตรงนั้นคือรังสิต ผมอยู่ในเลนกลางผมกำลังจะพุ่ง ลงไปที่เกาะกลางล่องเกาะกลางถนน กินมาที่เลนขวาครึ่งเลนขวาสุดแล้วพอดีมองกระจกเห็นไฟสูงสาดเข้ามาแวบแวบแวบจากด้านหลังผม แล้วมีเสียงแตรกดผมได้สติทันทีผมก็เลยประคองรถล็อกไว้ที่เลนขวาและตบให้สัญญาณตบเข้าเลนกลางเหมือนเดิมรถคันนั้นแซงขึ้นมาผมจำได้ว่าเป็นรถกระบะผมยังนึกขอบคุณ รถกระบะคันนั้นอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าเขาได้ช่วยชีวิตผมไว้ถึงแม้จะอย่างไรก็แล้วแต่เจตนาของเขาดีมากเพราะว่าถ้าไม่มีเขาผมยังไม่รู้สติผมก็ต้องไปชนเสาไฟที่เป็นเสาโลหะใหญ่ๆล่องกลางถนนตรงนั้นก็คงแหลกเหลวไปแล้ว เพราะว่ารถตู้หน้าก็สั้นด้วยแล้วขับมาด้วยความเร็วประมาณเก้าสิบ ร้อยกว่าๆประมาณนี้ ผมก็มาทบทวนระหว่างที่ผมขับรถนี่ผมนึกในใจว่า ผมรอดมาได้ยังไงจากอยุธยามีทางเบี่ยงตลอดระยะทางจนถึงรังสิต เป็นช่วงกลางคืนถ้าผมหลับในจริงแล้วผมจะขับมาได้อย่างไรผมก็นึกดูว่าใครมาช่วยผมขับรถ จนมาถึงรังสิตและมารู้สึกตัวจากการที่รถกระบะสาดไฟสูงกระพริบใส่และกดแตรเตือนสติให้ผมได้มีสติลุกขึ้นมา แล้วก็ประคองรถ ครับผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้สิ่งที่ผมเห็นก่อนที่ผมจะหมดสติไปนั้นก็คือเป็นภาพของเสด็จพ่อ ปิยมหาราชซึ่ง ผมมีความ รักมีความศรัทธาในองค์ท่านมาก ครับก็คือนี่เรื่องนี้ผมก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีจริงดวงจิตวิญญาณมีจริง การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราหรือเปล่านั้นขึ้นอยู่กับการรักษาจิตปฏิบัติตัวของเราด้วยถ้าเราเป็นคนดี เขาเรียกว่าคนโบราณบอกว่าคนดีผีคุ้มก็น่าจะเป็นประมาณนี้ปฏิบัติธรรมผมเน้นในเรื่องของการ ลดกิเลสตัดกิเลสผมไม่ได้ไปท่องตำราแต่ผมจะจำจากคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะถ้าเรานั่งแต่สมาธิอย่างเดียวเนี่ยสมาธิสูงสุดเราก็ไปได้แค่พรหมไม่สามารถตัดกิเลสได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราใช้วิปัสสนาญาณใช้ปัญญาด้วยประกอบกันเขาเรียกว่าทั้งสมถภาวนาทั้งวิปัสสนาภาวนามันก็จะทำให้เราเกิดภูมิปัญญาสามารถพิจารณา ลดกิเลสและตัดกิเลสได้ในที่สุดครับ ก่อนที่ผมจะขับรถหรือระหว่างผมขับรถเนี่ยผมจะระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และในระหว่างที่ผมขับรถเนี่ยระยะทางไกลๆไม่ว่าจะแปดร้อยโลพันกว่าโลถึงแม้จะขับไปนราธิวาสพันกว่าโลเนี่ยระหว่างที่ผมขับที่ผมไม่ได้ใช้ความคิดอะไรมากผมก็จะ เล่นกสิณของผมไปเรื่อยๆนี่คือเป็นกิจวัตรที่ผมทำอยู่ตลอด เห็นไหมครับผมทำงานอยู่ขับรถอยู่ผมก็ภาวนาได้ใช้กสิณได้ผมใช้กสิณอะไรจะเล่าให้ฟังครับระหว่างขับรถเนี่ยผมจะได้ยินเสียงลมที่มันตี ตีวัตถุในรถเราด้านนอกเนี่ยมันจะดังเสียงเสียงดังฟู่ฟู่เนี่ยผมก็จะจำเสียงนั้นแล้วผมมองเห็นภาพลม นะฮะผมใช้กสิณลมวายโยกสิณผมก็นึกกสิณลมไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆแต่เรื่องของกสิณลมเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะผมเคยขับไปที่หาดใหญ่ ปกติมันต้องประมาณสิบกว่าชั่วโมงสมัยปีสามกว่านั้นทางก็สองเลนสวนกัน นะสองเลนสวนกันขับกลางคืนทางก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับโดดโยนมาโยนไปเหมือนคลื่นทะเลมหาสมุทรอินเดียประมาณนั้น ก็มาครั้งหลังที่ผมภาวนากสิณลมวายโยกสิณเนี่ยครั้งนั้นผมขับไปถึงหาดใหญ่ก่อนเวลาที่ผมกำหนดผมใช้เวลาขับจากกรุงเทพถึงหาดใหญ่เพียงหกชั่วโมงทั้งๆที่เส้นทางก็ไม่ดีสองเลนสวนกันปกติต้องสิบกว่าชั่วโมงวันนั้นผมขับไปแค่หกชั่วโมงลูกค้าที่ไปหาดใหญ่จ้างผมไปเนี่ยเขาก็งงว่าทำไมมาถึงไวมาก เขาเองก็งงผมเองก็งงงแต่ผมไม่พูดอะไรแต่ว่าในใจผมผมรู้แล้วว่าผมใช้ภาวนาวายโยกสิณ คือผมขับไปทั่วประเทศเนี่ยในระหว่างการขับรถเนี่ยผมภาวนา ของผมไปบ้างใช้กสิณกองใดกองหนึ่งไปบ้างสลับกันไปเรื่อยๆคือผมเป็นคนชอบของแบบนี้แต่สิ่งสำคัญคือเราอย่ามุ่งเอาแต่กำลังสมาธิอย่างเดียว สมาธิเพียงเล็กน้อยที่เรามีสติเราไปใช้ปัญญาวิปัสสนาญาณในการพิจารณาลดกิเลสตัดกิเลสอย่าไปติดตำรามากจนเกินไปเพราะว่าจะพาให้เรา เข้าใจผิดพลาดคุณครูบาอาจารย์ท่านก็เรียนมาเรียนทำหลายๆประโยคอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านเรียนมาแล้วท่านประมวลผลทั้งหมดแล้วมาขยายความแล้วนำสิ่งที่ตกผลึกของท่านเนี่ยมาสอนเราแล้วเมื่อเราพบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนับเป็นบุญวาสนาของเราเรียกว่าดินแดนพระนิพพานเรามองเห็นแสงอยู่ไกลๆถ้ากำลังใจท่าน สูง มันก็ไม่ไกลแล้วครับ หลายๆท่านก็อาจจะตั้งใจว่าขอเป็นชาตินี้บางท่านก็อาจจะขอไปต่อเอาข้างบนผมขออนุโมทนาครับอย่างน้อยที่สุดเราเชื่อมั่นว่าดินแดนพระนิพพานไม่ใช่ดินแดนศูนย์ ดินแดนนี้เป็นดินแดนทิพย์ มีกายทิพย์ที่เป็นพระอรหันต์อยู่ดินแดนพระนิพพานการที่จะพิสูจน์เราต้องทำจิตของเราฝึกในหลักสูตร ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิแล้วทำจิตของเราให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นอริยเจ้าขั้นต้นคือพระโสดาบัน ท่านจะสามารถสัมผัสดินแดนพระนิพพานได้ตรงตามความเป็นจริงยิ่งกว่าอ่านตำรายิ่งกว่าฟังจากที่ใดมาครับ ถ้าตำราอย่างเดียวก็อาจจะตีความกันผิดพลาดว่าดินแดนพระนิพพานศูนย์อ่ะผมจะไม่ขอกล่าวตรงนี้แล้วกันก็เอาเป็นนั้นว่าเราเรียนรู้มาบ้างเล็กน้อยแล้วปฏิบัติ ทำจิตให้เข้าถึงกิเลสจะต้องค่อยๆลดให้ได้ และตัดกิเลสให้ได้ในที่สุด เต็มที่ผมกล้าพูดว่าถ้ามีกำลังใจเข้มข้นไม่เกินสองชาติชาตินี้กับชาติหน้าชาติหน้าท่านไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมแล้วท่านต่อพระนิพพานได้เลยกำลังใจเข้มข้นมีอยู่หลายท่านครับที่เข้ามานั่งชมนี้เพราะคนที่เข้ามาชมจำนวนมากเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีกำลังใจ ผมขอขอบพระคุณทุกท่านอยากฟังอยากชมอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาครับผมยินดีที่จะนำมาทำเป็นคลิปนี้ถือเป็นธรรมทาน สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงแต่การให้อื่นๆนั้นเราต้องปฏิบัติด้วยในบารมีทั้งสิบอย่าง ถ้าเราจะเอาแต่สวดมนต์นั่งสมาธิ แต่ไม่รู้จักทำบุญทำทานไม่มีจิตเมตตาเลยไม่ได้ครับทุกอย่างบารมีสิบต้องครบ ศีลห้าครบ เชื่อว่าเกิดมาแล้วต้องตายแน่ๆปรารถนาดินแดนพระนิพพานไว้ หากกำลังใจท่านเป็นแบบนี้ท่านคือพระอริยเจ้าพระโสดาบัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจง ประสบความสุขความเจริญทั้งด้านโลก และด้านธรรมทุกๆท่านครับ